สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ สัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ หลังจากปรับปรุงระบบวันที่ แปด มกราคมนะครับ มีมา สองน้องเออ มาดูตัวแรกเลยนะครับ น้องกระต่ายขาวสโนเนี่ย ความสามารถอะไรเอ่ย อ่าน้องสโนมีความสามารถ เพิ่ม พลังการต่อสู้ในการสำรวจอีก สิบ หน่วยนะครับ โอ้สูงนะเนี่ย ให้ สิบ หน่วยเลย สู้พวกโจรสลัดกับพวก ไอสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มให้ สิบ หน่วยเลยนะเนี่ย สายผจญภัยไม่น่าพลาดนะครับ แต่สัตว์เลี้ยงมีได้แค่ สองตัวต้องสวิตช์นะ <laughs> นี่น้องกระต่ายขาวมาละ อ่า น้องหมาป่าขาว น้องพรเอ่อเป็นยังไงบ้างเนี่ย เพิ่มพลังยิงปืนใหญ่ การเชียร์ของน้องพรเอ่อ ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงปืนใหญ่ดีขึ้นสิบเอ่อได้พลังโจมตีดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สายต่อสู้ก็ไม่น่าพลาดติดหมาป่าขาวเอาไว้นะครับ โอเค มีอะไรน่าสนใจผมก็มาแนะนำกันนะครับสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ เข้ามาสองน้องเลย วันนี้สวัสดีครับ